เอาละครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเติ๊กกี้อีกแล้วนะครับ อันในวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาใช้บริการ duckdns ร่วมกับเราเตอร์ pfsense ของเรากันนะครับ อ่า ก่อนอื่นนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าผมมีเราเตอร์ pfsense อยู่แล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปใช้บริการ duckdns กันนะครับ ซึ่งวิธีการสมัคร duckdns นะครับ ผมเคยพาเพื่อนๆไปทำแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลิงก์ที่เกี่ยวข้องผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับ อ่า ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมจะมีหน้าที่เป็น duckdns นะครับ ที่ว่างเปล่าอยู่นะครับ ในตอนนี้ผมยังไม่ได้สร้างโดเมนนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามากำหนดโดเมนของเรากันก่อนนะครับ อ่า ผมจะสร้างโดเมนไว้เป็น Tergky Lab นะครับ แล้วก็ add domain ขึ้นมานะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูวิธีการติดตั้งโดเมนของเราบน pfsense กันนะครับ ให้เรามาที่ install นะครับ อ่า แล้วก็มาเลือกตรงนี้ได้เลยนะครับ ที่เป็น อ่า pfsense นะครับ อ่า แล้วก็ search โดเมนของเราขึ้นมานะครับ อ่า ตรงนี้จะเป็นวิธีการติดตั้งนะครับ อ่า เดี๋ยวเรากลับมาที่เราเตอร์ pfsense ของเรากันนะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาที่ อ่า Service นะครับ แล้วก็มาที่ Dynamic DNS นะครับ Add ขึ้นมานะครับ สำหรับ อ่า รูปแบบ Service Type ของเรานะครับ เราจะเลือกเป็น Custom นะครับ อ่า เราจะกำหนดค่าของเราเองนะครับ ให้เราเลื่อนลงมานะครับ อ่า ตรงที่เป็น Update ยู อาร์ แอล นะครับ ให้เราทำการ Copy อ่า ยู อาร์ แอล ตรงนี้นะครับ ไปใส่ในช่องได้เลยนะครับ อ่า มาวางตรงช่องที่เป็น Update ยู อาร์ แอล นะครับ อ่า แล้วก็ในช่องนี้นะครับ เราก็ อ่า เขาให้ Copy โอเคมานะครับ อ่า แล้วก็เพียงเท่านี้นะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นแล้วนะครับ เราก็ทำการกดเซฟได้เลยนะครับ เมื่อเราทำการเซฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า Dynamic DNS Client ของเรานะครับ ก็จะขึ้น ไอ พี ให้เราเห็นนะครับ อ่า จะขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบเข้าใช้งาน TrueNAS Core ผ่าน อ่า ดี เอ็น เอส กันนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาที่ อ่า แท็บ ยู อาร์ แอล ใหม่เลยนะครับ แล้วก็ในบ้านผมนะครับ จะมีเซิร์ฟเวอร์ที่เป็น อ่า TrueNAS Core อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้กับเพื่อนๆดูนะครับ อ่า อันนี้นะครับเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่เป็น TrueNAS Core นะครับ แล้วก็ผมได้ทำการ forward port ไว้อยู่แล้วนะครับเพื่อนๆ อ่า อันนี้เป็น port forward ที่ผมได้ตั้งไว้อยู่แล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะทดสอบเข้าใช้งานกันนะครับ ในการเข้าใช้งานนะครับ เราก็กลับไปที่หน้าแรกของ duckdns ของเรานะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะ อ่า copy นะครับ ที่เป็นโดเมนของเราไปไปนะครับ โดยการพิมพ์ http นะครับ แล้วก็ตามด้วย slash slash นะครับ แล้วก็เป็นชื่อโดเมน duckdns dot org นะครับ อ่า เดี๋ยวเรามา search กันเลยนะครับ อ่า แล้วก็ในส่วนของ port forward นะครับ ผมได้ทำการ forward port ไว้เป็น port แปดศูนย์แปดศูนย์ นะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อ่า เป็น port แปดศูนย์แปดศูนย์ นะครับ อ่า แล้วเราจะลองเข้าใช้งานกันดูนะครับ อ่า ตอนนี้เพื่อนๆจะเห็นว่าผมสามารถเข้าใช้งานนะครับ ที่เป็น เซิร์ฟเวอร์ TrueNAS Core ของผมนะครับ ผ่าน อ่า Dynamic ที่เป็นของ duckdns ได้แล้วนะครับ คลิปนี้นะครับก็เป็นการใช้งาน duckdns ร่วมกับเราเตอร์ pfsense ของเรานะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนก็ฝากกดถูกใจนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม สำหรับวันนี้ผมเติ๊กกี้ก็ขอลาเพื่อนเพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ